ครับ มาครับเดินทางกันต่อ นี่ครับ นี่จะเป็นเสียงวิบากนะครับนั่นรู งูหรือรูแย้นะครับแต่ผมไม่รู้รูอะไรรูอะไรนะครับ อ่านี่นะ นะครับ ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นรูอะไร แต่รูใหญ่มากเลย โอเคแถวนี้ว่าจะมีวิบากวิ่งกันนะครับตอนสายๆสักประมาณ
งูงูเหลือม
เที่ยงนะครับ วิบากเขาก็จะเริ่มมาวิ่งกันนะครับ ซึ่งเส้นทางที่วิบากวิ่งก็ตามชื่อของรถเลยนะครับ เป็นเส้นทางที่วิบาก ครับ ตอนนี้เราก็เดินไปในทางที่วิบากนะที่เราเรียกคนวิบากนะครับ
โอเคทางการบอก
ต้นไม้รอบข้างเยอะมากนะครับ บังแสงแดดได้ดีและข้อเสียก็บังลมเช่นกันนะครับแต่อยู่ที่นี่ก็คือออกซิเจนมีเหลือเฟือนะครับ ตอนนี้เป็น ทางเรียบนะครับเป็นเนินลง เนินลาด เอ่อ ตอนนี้เราต้องหาทางออกเยอะมากตอนนี้เราอาจหาหาทางออกนะครับ แต่ยังไม่รู้เลยทางออกอยู่ไหน นะครับ จุดนี้ โอ้ทุกคนดูสิ่งเหมือนต้นมะละกอเลย ผมไม่รู้นะครับว่ามันเป็นต้นอะไรเพราะผมก็ยังไม่ได้เรียนนะครับ ผมว่า
อาที่นั้นคือฟ้า ลูกปืนไปแบบ
โอเคนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะได้ลอดอุโมงค์ต้นไม้หักแล้วนะครับ นั่นนั่นนั่นตรงอุโมงค์ต้นไม้หัก พอดีตอนนั้นมีคนมาตัดหรือไม่ก็ดินน่าจะทรุดนะครับต้นไม้ก็เลยหัก
ใช่หรือไม่เช้าก็มาเพื่อ
พอดีมันอยู่ช้าง
อืมตอนเช้าอาจจะมาจากภูเขาอื่นแล้วก็
ตอนนี้ต้องหาทางออกอย่างด่วนเลยนะครับ
มันหักเอง
ตอนนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
มันหักเอง
เฮ้ยมีต้นพริกด้วยนะครับต้นพริกเน่าตาย เออ
มันหักเอง
ต้นพริกเน่าตายเลยพริกขี้หนู ฝั่งนี้ไปไหนนะครับ
ลูกอะไร
ทุกคนนี่ไงสาเหตุที่ทำให้ต้นไม้ต้นนี้หักโค่นนะครับ
แม่ลูกอะไรเหรอ
ก็คือมันเป็นเหตุการณ์ วันใดวันหนึ่งนี่แหละที่ผมเกิดยังไม่ทัน ดินมันได้ทรุดตัวลงไปทำให้เกิดเป็นร่องขนาดใหญ่นะครับ ต้นไม้ก็หักโค่นลงไปมีรากโผล่มาเพียบเลย
ถ้าเกิดฝนตกน้ำก็น่าจะท่วมเป็นน้ำป่าไหลหลาก
ความสูงเนี่ยความสูงเนี่ยประมาณ ห้าเมตรนะครับไม่ห้าก็สี่นี่แหละครับ
ถ้าเกิดน้ำ ถ้าเกิดฝนตกน้ำป่าก็จะไหลหลาก
น่าจะประมาณสี่เมตรนะครับ ในความลึกใช้ได้อยู่ คือก็ยังไม่รู้นะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า โอเคนะครับตอนนี้เราก็ ดูเหวมาเรน่าเสร็จแล้วนะครับ เดินต่อเลยนะครับ ต้นอะไรอ่ะแม่ ต้นอะไรเนี่ย
อะไร
แต่ต้นอะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
เราจะทำการเช็คขวาแล้วนะ
โอเคนะครับเดินทางต่อ
อืม
ซึ่งนะครับนี่ ผมจำเส้นทางนี้ได้ว่าจะไปโผล่สระตรงนู้นนะครับแล้วเราก็จะไปโผล่ทางออกนะครับมาทุกคน
นี่หนูว่าเราน่าจะเดินวนที่เดิมมากกว่านะ
ไม่ ทางที่เราเดินทะลุป่าไม้ไม่ใช่ด้วยครับทุกคนมาดูสระ สระของไม้แก้วนะครับสวยมาก ว้าวว้าว ยังไม่ถึงนะครับเดินไปอีกสัก ยี่สิบเมตรน่าจะถึง
เจอแล้วเจอแล้ว
นะครับทุกคน
ทางที่เราเดินมา ใช่แม่ นี่คือทางที่เราเดินมาจริงด้วย ต้นหนา
นี่นะครับเป็นแบบนี้เลย
อย่า
ทางไม้แก้วไม้แก้วนะ ก็ไม่ค่อยมีใครมายุ่งนะครับ เขาอาจจะมาเดินเล่นขี่วิบากหรือว่าขี่พวกจักรยานล้อใหญ่ๆนะครับ ก็น่าจะวิบากเหมือนกันนะครับ หากมีพวกต้นไม้หักตามทาง ลมพัดบ้าง ปลวกแทะบ้าง ลม พัดปลวกแทะดินไหวบ้าง ดินทรุดบ้าง นี่นะครับสระกับไม้แก้วให้ดูลางๆได้ยังก่อนนะครับนี่สระก็จะใหญ่ น้ำใสมากเลยนะครับแต่
ทางตัน
ผมไม่ค่อยชอบลงไปเล่นสระแบบนี้นะครับ
ทางตัน
อ่า ก็ไปทางไหนต่อตรงนั้นแหละลงตรงไปเลยโอ้นี่นะครับน้องผมบอกว่ามันมีทางตันแต่มันมันไปไม่ได้ค่อยๆนะดิระวังนะ
ต้นหนามชัดๆเลยพวกเนี้ย
ไม่ไม่ใช่
หมอกร่วง
โอเคนะครับตรงนี้น่าจะเป็นอุปสรรคที่สุดเลยนะครับ
นี่ไงถึงฟ้าของแม่แก้วแบบเต็มๆเลย
นี่ผ่านมาแล้วนะครับนี่ก็จะเจอแบบเป็นดอกไม้ดอกไม้โอ้มีหนามด้วย
ไปแต่ที่แปลน
โอ้ใช่
ๆ แต่ของอะเดินแต่ที่รก ๆ
เออ ต้นไม้เยอะนะครับตรงนี้ไม่ค่อยมีใครมาเคลียร์
ทางตัน
เดินต่อ
จริงๆแล้วมันเดินต่อได้นั่นแหละ
ก็เดินเลย
ไม่
อันนี้เขาเรียกว่าคนวิบาก
ทางตัน
โอเคมาดูนี่นะครับ
ถนนทางเดินดีๆไม่ไปครับ
เออ
ไปทางวิบาก
ใช่ขณะนี้ดินตรงนี้ก็ได้สุดตัวแล้วก็ไม่รู้จะลงยังไงไม่ต้องอ้า ตากล้องจะผลักผมตก ค่อยๆค่อยๆมาจับให้ ค่อยๆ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 เออ
มา
อ้าวแล้วจะลงยังไงอ่ะอ้าว
มา จับมือหนู
พี่ว่าพี่สไลด์ลงเอง
จับมือหนู
ไม่พี่สไลด์ลงเอง โอเคนะครับเออจากนี้ก็ลงได้แล้ว ก็มันเป็นทางที่โอ้ย ลำบากนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นทางนี้มาดูสัตว์นะครับ มาดูสัตว์ของไม้แก้ว โอ้ โอ้เหนื่อย
ใช่พี่มันไม่มีทางให้ไปต่อ
นี่นะครับสัตว์ของไม้แก้ว
ไม่มาทางนี้ค่ะ
แล้วก็เดินไปเดินมาแล้วก็ทางตันครับ
ใช่ครับเดินไปเดินมาก็เจอทางตัน
ปกติทางนี้
เคยรอดได้เลยไม่นะครับ ลก น่ะสระนะครับใสมาก
เอาอีกแล้วพี่
มาครับ ลงเลย เดินลงเลย อย่ากอ